เอาละครับ คลิปนี้พี่ก็จะมาแจกโปร ฟรีฟาย เวอร์ชันใหม่ล่าสุดก็จะเป็นตัวนี้เลยนี่ ตัวนี้สีแดงโหโปรนี่โคตรดีบอกเลย United Mod V สิบแปด อัปเดตใหม่ล่าสุดวันนี้โคตรดี เออก็ในคลิปนี้พี่จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดวิธีการลงด้วยนะ แล้วก็วิธีการสอนเปิดโปรด้วย เออโคตรดีบอกเลย เดี๋ยวถ้าใครอยากเล่นใครอยากรู้ว่าทำยังไงก็ดูคลิปนี้ให้จบนะ เออดูคลิปนี้ให้จบเลยว่าจะ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการทำเดี๋ยวเราไป test โปรกันก่อนเลยว่ามีโปรอะไรบ้างนะ อันนี้ก็จะมีแบบโปรบินโปรวาร์ปโปรวิ่งไวโปร มองทะลุกำแพงมีหมดนะ วิ่งไวล็อกหัวร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหโคตรดีบอกเลย เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลย นี่เดี๋ยวขอซื้อปืนก่อน ปืนไหนดี ปืนนี้ดีกว่าปืน ยู เอ็ม พี ปืนอะไรวะเนี่ย อ่ะ ไม่ไม่เอา snipe นี้ดิ snipe นี้ดีกว่า มันจะได้รัวๆนี่ เดี๋ยวไป test ยิงคนกันเลย ยิงคนแบบเว่อร์ๆอลังการเนี่ย ไม่รู้จะมีคนให้เรายิงบ้างเอ้าไม่มีคนเหรอ เอ้าไม่มีคนเย็ดเป็ด เอ้าไม่มีคนเราทำไงอ่ะ เฮ้ย คนไปไหนหมดวะโอ้โห มันจะไม่มันจะมีคนได้ไงตอนนี้ตีตีสามตีสี่ เออ ไม่มีคนเหรอ เฮ้ยไม่มีคน เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาคนก่อน รอสักครู่นะ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเราเปิดบอลเปิดบอลให้มันครบฟังก์ชันก่อน ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ตัวนี้เอาเส้นไหมเส้นเอาได้ไหมเอาเส้นเอาแล้วกัน เอานะ ปึ๊บ นะระยะทางไป โอเคเอานี้ด้วย เอาเดี๋ยว ปรับสี สีอะไรดีสีอะไร เฮ้ยมาแล้ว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  มามามาแล้ว เฮ้ย เวอร์ไปเปล่า โอ้โหมีการยิงศพด้วย อืมอีดอกทอง <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเคตอนนี้เราก็ไปในเกมแล้วนะโอ้โหกว่าจะหาห้องเจอคนเจอหาไม่เจอเลยนี่ก็สำหรับวิธีการเปิดนะก็ทุกคนเปิดตามนี้เลยนะเนี่ย เห็นปะก็เลื่อนลงมาเนี่ยเห็นปะ อันนี้ก็เปิดไว้แล้วนะเออถ้าถ้าจะเปิดใหม่มันก็เสียเวลาอ่ะเนี่ยเห็นปะเปิดไปเลย เนี่ยเห็นปะปิดเปิดปิดเปิดเนี่ย อืมเนี่ย ไป อันนี้ก็จะเป็นปรับสีนะ เนี่ย ตรงนี้จะเป็นปรับสีนะเอาสีอะไรก็ปรับไปเนี่ย ก็จะมีสีหลายสีเลยเนี่ยสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีม่วงสี สีอะไรสีแดงแล้วกัน สีสี สีอะไรดีสีแดงนั่นแหละเออ แล้วตรงนี้ก็เอาขนาดให้มันเป็นกรอบใหญ่ๆนะ เนี่ย สักห้าแล้วกันเอาอะไรเนี่ยอะไรไอ้อะไรเนี่ย เฮ้ยเป็นไรวะ แค่ปรับสีเองอ่ะ ไปรวนแล้วรวนแล้วมันเป็นอะไรของมันวะ อ๋อ เฮ้ยมันเป็นอะไรวะ เอ๊ะไม่ได้เปิดอ๋อว่าอะไรหาเอ้ย <laughs> ก็ว่าอยู่ <laughs> โอ้ยมันก็จะมีโปรวิ่งไวด้วยนะนี่โปรวิ่งไวก็จะแบบแบบวิ่งไวเลย ปะ วิ่งไวเห็นปะ วิ่งไวคูณแปดนะ แล้วก็จะมีโปรบินด้วยโปรบินก็ โปรบินอยู่ไหนวะนี่โปรบินนะเห็นปะปรับเลขหนึ่งก็จะบินขึ้นข้างขึ้นข้างบนเห็นปะ อืมก็จะเป็นการ หยุดเลขสองนะเออลงไปก็เลขศูนย์นะ ลงไปเนี่ย โอ้มันเดี๋ยวมันตายมันตายลงช้าๆก่อน ปุ๊บโอ้โหเลือดลดครับผม เนี่ย ก็ลองไป เล่นกันดูนะก็ไปปรับกันเองเออก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปยิงหัวให้ดู ยิงหัวแบบคมๆเว่อร์ๆนะ ตัวนี้ โป้งเป็นไง เม็ดเดียวนั่นหัวโดนหัวแตกตายเป็นไง โอเคก็ประมาณนี้สำหรับโปร United Mod เนาะเนี่ย ก็สำหรับวิธีการดาวน์โหลดก็ให้ทุกคนทำตามคลิปนี้นะ ก็จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปนะ จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะโอเคก็สำหรับวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็วิธีการลงโปร Freefire เนาะก็ให้ทุกคนทำตามคลิปนี้นะก่อนอื่นก็ให้ทุกคนกดที่ลิงก์ใต้คลิปมาเนาะก็จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปเนาะ อ่ามันก็จะเข้ามาเป็นหน้าแบบนี้นะมันจะให้เราเลือกเกมที่เราต้องการจะเล่นเนาะก็เลือกเกม Freefire ไปเนาะก็เลื่อนหาเอาเนาะ นี่เกม Freefire มันก็จะอยู่ อยู่ไอเนี่ยนะมันจะมีแท็บอะไรเด้งออกมาเนี่ยก็กาบาดไปนะ นี่มันจะอยู่ตรงนี้ Freefire ก็เลื่อนหาเอา กดไป Freefire ถ้ามีหน้าอะไรเนี่ยออกมาอย่างนี้นะก็กาบาดไปนี่หน้าที่ไม่ใช่เนี่ย นี่ กาบาดไปนี่อันนี้ขึ้นมาก็กาบาดไปนะ นี่ เราก็เลื่อนลงมานะ เลื่อนลงมา มันจะนับวิให้เราตรงนี้ประมาณยี่สิบห้าวินะก็รอไปให้รูปดาวตรงนี้ด้วยอันนี้เด้งออกมากาบาดไปเนี่ย ไป นี่ก็เก็ตลิงก์ไปทีนึง ก็กาบาดไปก็รอวิ แค่นี้เอง ก็ง่ายๆไม่ยากเลยแป๊บเดียว ก็รอ อันนี้ตกลง อันนี้ก็ปิดไปนะปิดไปอ่ามันจะได้แบบ หายไปเราจะได้โหลดโปรได้ ให้เราทำการแตะหน้าจอหนึ่งครั้งนะหน้าจอโทรศัพท์หน้าจออะไรก็แล้วแต่แตะไปหนึ่งครั้งมันก็จะเด้งออกมาเป็นอย่างนี้นะมันจะเป็นแท็บใหม่ออกมากาบาดไปนะ นี่ดาวดาวน์โหลด mod menu ก็จะอยู่ตรงนี้กาบาดไป กดไปอีกทีนึงก็จะเด้งออกมาอ่ะ เห็นปะ United Mod วี สิบแปด ก็จะเป็นตัวนี้นะนี่ตัวนี้นะก็ดูตามชื่อนะ เด้งมาก็กาบัตรไปแค่เนี้ยเนี่ย ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะ กดไป จากนั้นก็ให้เราติ๊กตรงนี้ ก็รอมันสิบวิตรงนี้ รอมันไป โอเคจากนั้นก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะกดตรงนี้นะ เลื่อนลงมาครับ กาบาทไปกาบาทไป แล้วเลื่อนมาติ๊กตรงนี้ แล้วกดตรงนี้อ่า อ่ะทีนี้เราก็จะทำการดาวน์โหลดนะก็ดาวน์โหลดไปเลยถ้าชื่อถูกเราก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะ United Mod วี สิบแปด ฟรีนะ ก็เวอร์ชันล่าสุดเลยก็ดาวน์โหลดไป นะ อ่า รายละเอียดการดาวน์โหลดก็จะบอกอยู่ตรงนี้นะก็รอมันโหลดจนเต็มนะ สมมุติว่าเราโหลดเต็มแล้วเราโหลดเสร็จแล้วนะก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งลงโปรกันเลยก็สำหรับวิธีการลงโปรนะติดตั้งโปรนะก็ให้ทุกคนไปที่ แซด เอ หาโหลดได้ที่ Play Store เลยก็กดเข้าไปที่ แซด เอ เนาะ จากนั้นให้เราเข้าไปที่ Android นะก็สำหรับคนที่มีตัวเกม Freefire อยู่แล้วเนาะ เนี่ยเข้าไป โอ บี บี นะจากนั้นก็เปลี่ยนชื่อครับเปลี่ยนชื่อข้างบอร์ดข้างหลังนะ หรือว่า rename เปลี่ยนชื่อนะก็ใส่ชื่ออะไรไปก็ได้ใส่เลขสองสองไปข้างหลังก็ได้ นะ เพื่อเป็นการสำรองไฟล์นะก็สำรองไฟล์ โอ บี บี โอ บี บี ไว้นะ ก็นี่เห็นปะ ก็จากนั้นก็กลับออกไปหน้าจอของโทรศัพท์นะ ทีนี้ก็ทำการลบเกม Freefire ทิ้งไป ลบไปเลยนะอ่า เราเราสำรองข้อมูลไว้แล้วไง ทีนี้ก็เข้าไป แซด เอ เหมือนเดิม จากนั้นเข้าไปที่ Android เหมือนเดิม กดเข้าไปที่ โอ บี บี เหมือนเดิมเลย จากนั้นเปลี่ยนชื่อกลับเป็นเหมือนเดิมนะ อ่า ไม่ใช่เด็ก ไม่ใช่กดเข้าไปเด็ก ต้องกดออกนะ เอาใหม่ เราต้องเปลี่ยนชื่อนะ เปลี่ยนชื่อเป็นเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมเลย ลบแค่เลขสองสองสองออก จากนั้นก็กดเข้าไปตรงนี้นะ หรือว่าจะกดลูกศรตรงนี้ก็ได้นะ กดไป จากนั้นให้เราเข้าไปที่ดาวน์โหลดนะ หา mod menu ที่เราโหลดมานะ กดเข้าไป จากนั้น mod mod menu ที่เราโหลดมาก็จะเป็นชื่อนี้เลย ชื่อที่เราโหลดมาเลยนะ ก็กดติ๊กไปหนึ่งที จากนั้นก็กดติดตั้งไปนะ ทำการติดตั้งนะ จากนั้นก็กดเสร็จสิ้นนะ ทีนี้ก็กดเข้าเกมเล่นได้ตามปกติเลย นี่เรากดเล่นเกมได้เลย นี่ เห็นปะ ก็จะเป็น Garena Free Fire นะ ก็กดโอเคตรงนี้ นี่ ปะ ก็จะสามารถเล่นได้เลยเนี่ยเห็นปะ อืม อันนี้ก็เป็นการวิธีการลง โปรลง mod เมนู เกม ฟรีฟาย นะครับนะแล้วก็สอนลงสอนโหลดเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับโปรก็มีหลายฟังก์ชันเลยไปเลือกใช้กันเอาเนาะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยเนาะไปละ